อ่านะ
ไปดูเลย
เทคนิค เทคนิคถ่ายภาพขั้นอืมชั้นเทพเขาเรียกอะไรนะขั้นเทพ
จะให้เห็นให้เห็นคู่คนแจวเรือด้วยหล่อๆ
ไม่ใช่แต่ออกมาไม่รู้เป็นไง
ตั้งแต่ครั้งนี้เตรียมเตรียมไปเยอะนะชาร์จชาร์จถ่านมาหก
อ่า
เอาเดี๋ยว
แพ็ค
เตรียมตัวเยอะ
เดี๋ยวหันมา
ชาร์จถ่านมาส
เดี๋ยว
ด้วย
ามสามแพ็คแล้วก็
ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่านธรรมดาอีก
อ่า
เพราะตอนไปฮ่องกงหรือไปอะไรที่แบตมันไม่
อ๋อแบบไม่พอก็เลย
ลูกสาวบ่นไง
เขตเลย
เข็ดเลย
วันนี้ชาร์จแล้วถ่านธรรมดาอีกสองชุดด้วย สามชุดเลย
เพราะกะมาหนเดียว
การนี้หนมันไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ แทนกะมาหนเดียวถ้าไม่มาฟรี
เออใช่ถูกต้อง
ถ้าถ้ามาฟรียอมยอมมาอีก
ถ้ามาถึงมาอีกอ่ะ
ก็จริงๆถ้าเขาไม่ตามมานี่มาฟรีแล้วมีเงินเหลือด้วย
ไม่ได้